สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับจ๋าอีกแล้วนะคะ ทุกคน ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปตกแต่งบ้านต้อนรับคริสต์มาสอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะออกไปข้างนอกนะคะ ทุกคนจ๋าจะตกแต่งบ้านคริสต์มาสหน้าประตูบ้าน ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ยังไม่ได้ชมคลิปจ๋าตกแต่งบ้านคริสต์มาสนะคะ ปีนี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะลงลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายด้านล่างนะคะ ก็ลองเข้าไปชมกันได้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอของจ๋านะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเริ่มตกแต่งบ้านคริสต์มาสกันนะคะ
โอเคนะคะทุกคนเราออกมาข้างนอกกันนะคะ ก็จ๋าจะทำความสะอาดนะคะ บริเวณหน้าประตูบ้านก่อนนะคะจ๋าจะใช้เครื่องเป่าใบไม้นะคะทำความสะอาดบริเวณนี้นะคะ แล้วก็จะเช็ดทำความสะอาดบริเวณหน้าประตูนะคะ เพราะว่าฝุ่นค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะคะ
Oh, how I wish for the Christmases of old, where the snow would fall.
ตกแต่งหน้าบ้านปีนี้นะคะจ๋าก็จะตกแต่งแบบเรียบง่ายนะคะ ไม่เยอะจนเกินไปนะคะ บริเวณหน้าประตูบ้านนะคะจ๋าก็ยังตกแต่งด้วยตัวการเล่นนะคะ ซึ่งตัวการเล่นปีนี้นะคะจ๋าซื้อมาจากร้านวอลมาร์ทนะคะ ก็อันนึงตกประมาณสองร้อยกว่าบาทนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยู่อเมริกานะคะ แล้วก็กำลังมองหาของตกแต่งบ้านคริสต์มาสนะคะ ที่ราคาแบบไม่แพงจนเกินไปนะคะ ลองเข้าไปดูที่ Walmart ได้นะคะ มีของตกแต่งบ้านคริสต์มาสนะคะ ให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ส่วนเป็นไฟนะคะที่จ๋าใช้ตกแต่งที่ตัวการเล่นนะคะจ๋าซื้อมาจากร้านโลนะคะ ในราคาประมาณไม่ถึงร้อยบาทนะคะ ราคาแบบว่าถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็วันนั้นเนี่ยที่จ๋าได้ไปช้อปปิ้งที่ Walmart นะคะจ๋าได้ซื้อเป็นต้นคริสต์มาสต้นเล็กๆนะคะ มาสองต้นนะคะ ก็ประมาณแปดร้อยกว่าบาทนะคะก็ต้นคริสต์มาสเนี่ยที่จ๋าซื้อมาสองต้นเนี่ยมาพร้อมกับกระถางนะคะ กระถางเนี่ยเป็นกระถางพลาสติกนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
Christmas lights are all around.
ส่วนเป็นของตกแต่งนะคะ ที่จ๋าใช้แขวนตกแต่งหน้าประตูปีนี้นะคะจ๋าก็จะตกแต่งด้วยพวงสนนะคะ พวงสนนี้จ๋าซื้อมาจากร้าน Walmart นะคะ ในราคาประมาณหกร้อยกว่าบาทนะคะ เดี๋ยวจ๋าจะตกแต่งด้วยโบสีแดงด้วยนะคะ แล้วก็มีเป็นระฆังอันเล็กๆนะคะ ระฆังนี้เป็นระฆังที่เราใช้ตกแต่งที่ต้นคริสต์มาสนะคะ ทุกคนจ๋าก็จะ มาแขวนแล้วก็ตกแต่งที่พวงสนนะคะ ออกมาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่บริเวณตัวการเล่นนะคะจ๋าก็จะตกแต่งด้วย ornament นะคะ ที่เป็นลูกบอลสีนะคะ เป็นลูกบอล glitter นะคะ เพราะว่าจ๋าเป็นคนที่ชอบแบบลูกบอล glitter นะคะ ทุกคนเวลามันโดนแสงแล้วมันดูแบบระยิบระยับนะคะ ทุกคนสวยงามมากๆเลยนะคะ ก็เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ก็จะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปตกแต่งหน้าบ้านคริสต์มาสนะคะ ที่จะเอามาฝากเพื่อนๆกันนะคะ
Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true.
นี่ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยทุกคนนี่เป็นมื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นของจ๋านะอ่ะ baby baby เอามะเขือเทศไหม You want tomato? อือฮึจ๋าใส่กุ้งแห้งไปในส้มตำวันเราก็ทำส้มตำกินกันนะ น้องจัสมินชอบกุ้งแห้งนะ จัสมินกลับเมืองไทยนี่ไม่อดละโอเค อืม ขออนุญาตทุกคนกินแล้วกันนะคะ เพราะว่าจ๋าหิวมากเลยยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลย น้องฟินเอาส้มตำไหม <laughs> น้องฟินจัสมินน้องฟิน ฟินน้องฟินกินฮอทดอกไปแล้วนะคะเมื่อกี้ โอ้โห baby mommy ช่วยไหม Can I help you? โอเค baby เอาข้าวเหนียวอีกไหม
What?
อ้าว
That is not here.
ข้าวเหนียวไหนจะบอกข้าวเหนียว อือฮึร้อน baby อืม ข้าวเหนียวก็อร่อย ก็วันนี้เดี๋ยวจะขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปวันนี้ที่จ๋าเอามาฝากกันนะคะ แล้วไว้เจอกันวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Yeah, I like that.
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh.